NJK Family สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นิดก็จะมาทำเมนูราดหน้าค่ะ ทำเส้นใหญ่จากแผ่นปอเปี๊ยะสดเวียดนามนะคะ ทีนี้เราก็มาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนี้ก็จะมาทำเส้นก่อนนะคะ ก็ใช้วิธีใช้น้ำราดแบบนี้หรือว่าเพื่อนๆจะจุ่มน้ำก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็เอามาวางไว้บนจานแบบนี้ค่ะ นี่จะทำเป็น2ชั้นนะคะ เพราะว่าแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามเนี่ยเขาจะค่อนข้างบางมากๆ นิดก็เลยจะทำให้เป็น2ชั้นนะคะ ก็เอามาวางทับลงไปเลย เสร็จแล้วเราทิ้งไว้สักพักนะคะ เขาก็จะดูดน้ำแล้วก็จะนุ่มพอดีนั่นเอง เสร็จแล้วก็ทำแผ่นต่อไปเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย พอเขาเริ่มนุ่มพอดีนะคะ เราก็จะมาเตรียมไว้อีกจานหนึ่งก็คือจะทาน้ำมันลงไปบนจานแบบนี้นะคะ เส้นเขาจะได้ไม่ติดจาน เสร็จแล้วก็เอาแผ่นที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ ที่เขานุ่มแล้วเนี่ยเอามาวางไว้เลย แล้วหลังจากนั้นก็ทาน้ำมันลงไปค่ะ เพราะว่าเราจะเอาอีกแผ่นหนึ่งมาวางทับนะคะ เขาจะได้ไม่ติดกันเนาะ ทาลงไปเลยแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งที่เราเตรียมไว้ที่นุ่มพอดีแล้วนะคะ มาวางลงไปเลย เสร็จแล้วก็ทาน้ำมันอีกชั้นหนึ่งค่ะ ทีนี้เพื่อนๆก็ทำแผ่นอื่นแบบเดิมเลยนะคะ ทำขั้นตอนเหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดอยากทานเยอะหน่อยก็ทำหลายๆแผ่นหน่อยนะคะ อันนี้นิดก็จะทำประมาณหนึ่งสำหรับทาน2คนค่ะ ขั้นตอนเหมือนเดิมเป๊ะเลย จะใช้วิธีราดน้ำแบบนี้หรือว่าใช้วิธีจุ่มน้ำก็ได้นะคะ แต่ไม่ต้องจุ่มไว้นานนะคะ เพราะว่าแผ่นเขาจะเละจนเกินไปนั่นเอง ต้องขอบคุณไอเดียนี้นะคะ กับแม่บ้านต่างแดนหลายๆท่านที่ทำลง YouTube หรือลงในเพจนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไอเดียที่นิดคิดขึ้นมาเองนะคะ แต่นิดก็ทำตามเพื่อนๆหรือพี่ๆที่ทำ YouTube เหมือนกันนะคะ หลายๆช่องที่อยู่ต่างประเทศเขาก็เอาแผ่นปอเปี๊ยะสดเวียดนามเนี่ยมาทำแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าที่ต่างประเทศเนี่ยหาเส้นใหญ่ค่อนข้างยากนะคะ หรือถ้าเกิดมีขายก็คือราคาแพงมากๆเลย เสร็จแล้วก็เอามาทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ประกบกันเป็น2แผ่นความหนาจะได้พอดี ทีนี้ก็มาทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทาน้ำมันพืชนะคะ ลงไปแล้วก็เอาแผ่นที่เราเตรียมไว้ที่เขานุ่มพอดีแล้วเนี่ยมาวางลงไปเลย พอได้ปริมาณตามที่เราต้องการนะคะ เราก็จะมาเริ่มตัดเส้นกันค่ะ ก็ตัดเส้นกะประมาณความกว้างตามที่เราชอบเลยนะคะ ส่วนนิดจะตัดความกว้างประมาณนี้เนาะ พอตัดเสร็จแล้วแบบนี้เราก็จะมาดึงเส้นออกจากกันนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าจะดึงง่ายมากเลยเพราะว่าเราทาน้ำมันกั้นไว้แล้วนะคะ ให้เขาไม่ติดกันเนาะ ส่วน2แผ่นที่เราไม่ได้ทาน้ำมันเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาติดกันอย่างดีเลย แล้วก็ความหนานี่พอดีเลยค่ะ ก็แกะแบบนี้ให้แยกออกจากกันให้หมดเลยนะคะ เขาจะได้มีความหนาที่พอดีแล้วก็เส้นไม่ติดกันด้วยนะคะ ทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็จะมาเหยาะหรือว่าราดซีอิ๊วดำลงไป นิดก็จะใช้วิธีนี้นะคะ ใช้ใส่ถุงมือเอาจะได้มือไม่เปื้อนเนาะ ก็คลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปใส่ตอนผัดเนี่ยมันจะค่อนข้างยากในการเกลี่ยให้สีสม่ำเสมอนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ก็จะทำให้เส้นเนี่ยได้รับซีอิ๊วดำอย่างทั่วถึงนั่นเอง ก็ใส่ตามที่ชอบเลยนะคะ ชอบสีเข้มๆก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าเกิดไม่ชอบสีเข้มก็ใส่น้อยหน่อย ทีนี้นิดก็จะมาผัดเส้นก่อนนะคะ ก็จะเจียวกระเทียมก่อนนิดนึง เส้นจะได้หอมๆ แล้วก็เอาเส้นลงไปผัดเลยค่ะ ข้อควรระวังในการผัดเส้นแบบนี้นะคะ คือจะใช้ไฟกลางค่ะ ห้ามใช้ไฟแรงหรือร้อนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดผัดเขาแบบไฟแรงจนเกินไปแล้วเขามีความเริ่มจะเกรียมๆเนี่ย เส้นอันนี้มันไม่เหมือนเส้นใหญ่นะคะ มันก็จะทำให้เส้นเหนียวแล้วก็แข็งนั่นเองค่ะ คือทางที่ดีเราควรจะผัดแค่ไฟกลางพอนุ่มแล้วก็ตักออกเลยนะคะ อย่าให้เขาอยู่ในไฟนานจนเกินไปนั่นเอง ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำราดหน้ากันค่ะ ก็ไม่ต้องเติมน้ำมันแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำมันช่วงนี้แพงเนาะ ประหยัด ทีนี้เราก็ใส่หมูลงไปค่ะ ผัดกระเทียมก่อนแล้วก็ใส่หมูลงไป พอหมูเริ่มสุกก็ใส่ผักลงไปเลย อันนี้นี่ก็จะใส่เป็นแครอทนะคะ ทีนี้ก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ อันนี้ผักนี่แล้วแต่เพื่อนชอบเลยนะคะ ใส่อะไรลงไปก็ได้ แต่ว่านิดก็มีผักแค่นี้ก็ใส่แค่นี้เนาะ จากนั้นก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ อยากได้น้ำเยอะน้ำน้อยก็กะประมาณเอาเลยเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยเต้าเจี้ยว ทีนี้นิดก็จะเติมผักลงไปนะคะ ที่นี่หาคะน้าค่อนข้างยากนิดก็จะใช้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้แทนเนาะ ที่นี่จะหาซื้อง่ายในซูเปอร์มาร์เก็ต แต่คะน้าเนี่ยหายากมากเลย ต่อไปก็คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ทีนี้ก็เติมแป้งมันลงไปนะคะ แป้งมันเนี่ยนิดก็จะเอามาผสมน้ำก่อนเนาะ ตอนนี้ที่ใส่แป้งมันเนี่ยเราก็จะเบาไฟให้อยู่ประมาณปานกลางนะคะ เสร็จแล้วก็คนไปเรื่อยๆ ความเหนียวความข้นเนี่ยตามใจชอบเลย นิดก็ชอบเหนียวประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วหลังจากนี้เราก็ชิมรสนะคะ เพราะว่าเต้าเจี้ยวเนี่ยเขาเค็มอยู่แล้ว ถ้าเกิดยังไม่เค็มเราก็เติมซีอิ๊วขาวเพิ่มลงไปค่ะ อันนี้ก็จะเติมซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงเนาะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ราดหน้าของเรานะคะ ราดหน้าในต่างแดนมีอะไรก็ใส่ลงไปเลย ถ้าเกิดมีกุ้งมีปลาหมึกก็ใส่ลงไปได้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะมาทานกันเลยค่ะ ตักราดลงไปบนเส้นเลย ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ถ้าเกิดอยู่ในต่างแดนแล้วก็ได้กินอาหารที่เราชอบได้กินอาหารไทยเนี่ยเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลย ทีนี้ก็โรยพริกไทยลงไปนิดนึง เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ไอเดียนี้นะคะ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนิดวันนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ